สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ก็ได้มะละกอมาโชว์นะคะ นี่นะคะ ไปร้านจีนเมื่อวานนี้เขาให้ฟรี <laughs> ร้านจีน <laughs> ก็มาดูนะคะเนี่ยนะคะ ของฟรีมีในโลกนะคะ ก็มีลักษณะนี้ แต่บ้านเรานี่โยนเอาไปทิ้งแล้วนะคะ <laughs> แต่ดิฉันก็เสียดายนะ ร้านจีนเขาบอก เอาไปเลยนี่ฉันให้ฟรี <laughs> หยิบไปเลย ถามว่ามีละกอไหม บอกมีลูกหนึ่งนี่เอาไปเลยเนี่ย เนี่ยพี่น้องจะทำอะไรกินฮะ <laughs> ลูกใหญ่นั้นเนี่ย เนี่ยพี่น้องสวยไหม เออทำอะไรกินเนาะยัง ยังแข็งอยู่เลยดูดิ อืมหรือจะว่าแกงเอามาแกงใส่ปลาซะ แกงส้มเนาะพี่น้อง แกงส้มคือตาแซ่บหลายเนาะ โอเค สวัสดีนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ